เออวันนี้วันอะไรแล้วว่าเกณฑ์
โอ้วันนี้เหรอ อืมเช้าฉันดูแป๊บหนึ่งนะ วันนี้วันอาทิตย์วันที่สาม
อืม
และวันนี้เดือนนี้ก็คือเดือนคริสต์มาสไงล่ะ
โอ้ โหเซรัน
และใช่มีข่าวดีมาบอก ดูช่องตัวเองซะ
อ่า
ดูซับตัวเอง
โห
และเราก็อย่าลืมด้วย ของไอ้หนึ่งพันห้าร้อยซับ น่ะเรายังไม่ได้ทำเลยนะเรามาทำกันดีกว่าเดี๋ยวฉันจะอ่านให้นายฟัง
พันห้าร้อยซับ โอ
ที่วันนี้ที่นายทำไว้อะ
้
มาแล้วละ
โอ
เริ่มกันดีกว่าเริ่มจะเริ่มเลยไหม
มา เลิกกันเลยละกัน
คำถามแรกนะครับพี่เป็นลาอูไหมครับ
What the fuck
ใช่คำถามมันถามอย่างนั้นน่ะ ตอบไปเถอะ
อืมผมไม่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นใน Discord มันก็น่าจะรู้อยู่ว่าคืออะไร
โอเค โอเคในคำถามที่สองผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่มีผู้ติดตามถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนสม ผมเพิ่งมีผู้ติดตามถึงเก้าร้อยคนผมอยากจะถามว่าตอนนี้พี่ได้เงินเดือนจาก YouTube กี่บาทเหรอครับ คำถามนี้มึงตอบดีๆนะคำถามนี้มึงตอบดีๆนะ
อืมอ่าโอเคโอเคคุณได้ตีศูนย์เก้าครับผมขอบอกวันนี้เลยครับว่า <coughs> ศูนย์บาท <laughs> มันยังไม่ได้หรอก <laughs> มันน่าจะต้องลอยประมาณชาติกว่า
คุณต้องช่วยผม โอเคมาคำถามที่สามเลย
ฮะ
คำถามก็คือพี่เก่งคณิตศาสตร์ไหม คำถามที่เด็กนักเรียนเก่งอยู่แล้ว
เอิ่ม
คำถามที่สี่ พี่รู้สึกไงกับตอนที่พูดว่า ไอสัตว์
ผมรู้สึกประมาณว่ามัน อืม ก็บอกไม่ถูกเลยนะ
ปล่อยร่างลิงออกมาจากร่างกายนะ
ไม่อะผมผมมันก็จะประมาณว่าแบบ ไอ้ซ่าโอเคขอโทษ
มาคำถามที่คำถามที่ห้า
อ่า
ชอบเล่นเกมไหม แล้วก็มีหน้ายิ้มด้วย
เอิ่ม อืมไม่ค่อยชอบเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เล่นเกมแล้วเพราะตอนตอนนี้ตอนนี้ทำทำอย่างอื่นแทนนอกจากเล่นเกมเช่นเอ่อทำเพลงไม่ก็อะไรสักอย่างนี่
และคำถามต่อไปจะข้ามเพราะว่าคำถามโคตรมัวเลยไม่เกี่ยวกับเกมนี้ด้วยซ้ำ
อ่า
คำถามที่ ห้าข้ามเมื่อกี้ไปคำถามนี้ก็คำถามที่หก
อ่าฮะ
ขอถามหน่อยครับอายุเท่าไหร่เหรอครับ นี่คือคำถาม
สิบสามปีหน้าปีหน้าเด็กกรกฎาสิบสี่แล้วครับพี่น้อย
มาคำถามต่อไปคำถามที่เจ็ดอยู่จังหวัดไหน
อืม
คำถามเกือบสุดท้ายเลยกันนะเกือบสุดท้ายนะพี่เป็นผู้ชายไหมครับ
เอิ่มเสียงวันนี้มัน
ผู้ชายใช่ไหมครับ
ต้องให้เปิดต้องให้เปิดกล้องไหมนี่
คำถาม
ต้องให้เปิดกล้องไหมนี่อ่ะไม่เป็นไรผมเป็นผู้ชายครับ หืม
มาคำถามสุดท้ายจากคุณบราวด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 าแต่รูปประมาณก็เท่เลย พี่เป็นเกย์ไหมครับ
จะตอบว่าอะไรดี
เอ้ยเลี้ยวกลับมาก่อน
จะตอบว่าอะไรดี
ตอบแล้วก็ได้ตอบแล้วก็ได้เป็นก็ได้
ไม่ไม่เป็นหรอกผมไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ใช่
โอเค โอเคคำถามก็จะมีแค่นี้แหละ น้อยมาก
อืม แต่ไม่เป็นไร ก็ <laughs> ถือว่าเป็น
แต่ ไม่เวลาปิดแล้วดีกว่ามา
หืม
มาคุณเลียวไม่เลยอยากจะพูดกับคนดูไหม
คือสิ่งที่อยากจะพูดตอนนี้ก็คือ อืมในเมื่อที่ถามมาขนาดนี้แล้วก็อยากให้ ในเมื่อที่ตอนนี้ก็สองพันกว่าซับแล้ว ถ้าถึง สามพัน หรือว่า สี่พัน ซับอะไรก็ผมก็จะทำ Q and A อีกรอบเอ้ยเป็นครั้งที่สองซึ่ง กว่าจะถึงช่วงเวลานั้นก็น่าจะรอประมาณชาติกว่าๆไม่ก็ประมาณหนึ่งปีเลยทีเดียว <laughs>
อ๋อลืมเอ็มมึงลืมอย่างหนึ่งมึงลืมอย่างหนึ่ง
ลืมว่า
นี่เดือนอะไร
ธันวาทำไม
วันอะไร
วันวันอาทิตย์
มึงสมอง มึงเข้าใจที่กูพูดไหมคุณเข้าใจที่ผมพูดไหมคิดมัดคิดมัด
น่ะทำไมคิด
ขอให้ ให้คนดูอะไรในคิดมัดแหละเออ
อ๋อกูก็ลืมได้ไงขอให้พวกคุณนั้น เอิ่ม
ไอ้ ด่วนด่วนเดี๋ยวนี้ต้องใช้บังคับ
นั่นแหละครับ <laughs> ไม่อีกอย่างนึงครับผมขออย่างนึงครับผมขอให้พวกคุณนั้นเจอ Atan Menjadi Setan มาชนที่มาชนที่บ้านคุณนะครับหยอกหยอกไม่ใช่อ่าใครไม่รู้จักก็ไปดูใต้เราคลิปเลยว่าคืออะไรครับ
โอเคมีแค่นี้แหละ
<laughs> งั้นก็ก็ไม่ได้พูดแล้วอืมมาทำมาทำเคี้ยอะไรอยู่เนี่ย
เตรียมตัวเลยไอเรียวเตรียมตัวเลยมึงจะได้กลับเข้าห้องเดี๋ยวกูจะตัดคอม
เออ โอเคงั้น
นะจบคลิปจบคลิป
โอเคงั้นสำหรับที่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า